สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับ
ค่ะ
วันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
สาวสีเมืองเลยค่ะ
อ่า เราสองคนก็กำลังเกาะติดสถานการณ์ข่าวเอาข่าวสารของวงการหมอลำอยู่นะครับ
ข่าวสาร ค่ะ
นั่นก็คือประเด็นข่าวที่มีศิลปินได้ข่าวว่าหลายคนที่ลงจากศิลปินภูไท
อ่า
เพิ่งผ่านมาแค่เดือนเดียวเองทำไมลงกันเยอะยังถึงเดือนหรือยังฮึยังไม่ถึงเดือนดีเนาะ
อ่า ค่ะ
ทำไมลงกันเยอะจังเกิดอะไรขึ้นอ่าเป็นกระแสที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
และล่าสุดนะครับ วันนี้ตอนบ่าย
บ่ายโมง
อ่าคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อของหัวหน้าวงในตอนนี้อ่า
บอสบอสใหญ่ผู้บริหารใหญ
อ่าเป็นบอสใหญ่ครั่บ ครับผม
ก็ได้นัดแฟนคลับเอฟซี
อือฮึ
เนาะว่าจะมาไลฟ์เคลียร์ทุกประเด็นนะคะ
ครับ
บ่ายโมงจนลืม
อ่าก็บ่ายโมงนิดๆนั่นแหละอืม
จน ค่ะบ่ายโมงนี้ไม่จนลืมอ่า
อ๋อ
อ่าน้องน้องเมียใช่ไหม
ลืมเมีย
เออ
เราลืมเมียเรา <laughs> ไว้อันนั้นปั๊มน้ำมันบอกอืม
เอ อย้อนว่าฝ่าวมาอั่นเว้าน้ำพี่น้ำน้องเอออันนี้ก็
ครับ อ่า นั่นแหละครับผม
ด้วยความที่ครูบีเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเวลานัดอะไรเงี้ยก็จะตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับผมก็วันนี้ตอนบ่ายนิดๆเนาะก็ได้ไลฟ์สดผ่านทางอ่าวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทนะครับก็ได้ชี้แจงประเด็นต่างๆเลยว่าอ่ามีศิลปินลงหลายคนก็คือเรื่องจริงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ มีที่มาที่ไปอย่างไร
อ่าลงเพราะอะไรมีเหตุผลเพราะฉะนั้นแล้วก็หยุดโยงหยุดไปว่าคนนั้นคนนี้ว่าเป็นเพราะคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับผมอย่าไปโยงนะพี่น้องอืม
อ่า แล้วก็มีหลายคนนะคะได้สอบถามเข้ามาว่ามีศิลปินท่านใดลงบ้างนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะผู้จัดการโจ้นะคะผู้จัดการของศิลปินภูไทยนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะข้อมูลอาจจะให้อ่าในส่วนหนึ่งมานะคะอีกส่วนหนึ่งอาจจะยังคง
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ อืม
ยังให้ไม่ได้นะคะเราก็มาฟังสัมภาษณ์จากคุณโจ้กันเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม อ่า ครับ
ค่ะ
สวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโจครับ คุณ
ครับ สวัสดีครับคุณโจคุณสีครับผม
ครับ
ค่ะ
อ่าผมจะขออนุญาตสอบถามข้อมูลนะครับผมตอนนี้กำลังทำข่าวอยู่เนาะถึง
ค่ะ
โอ้ครับผมยินดีครับครับผม
ประเด็นอ่า ถึงประเด็นที่ศิลปินได้ลงจากอ่าศิลปินผู้ไทยนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นที่สนอกสนใจของแฟนคลับหมอลำครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผม
อ่าอยากจะขอถามว่าแฟนคลับถามมาเนาะว่าลงกี่
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
คนครับทั้งหมดนี่ตอนนี้
อืมลงลงตอนนี้ครับผมลงตอนนี้ที่น้องน้องได้ลงไปครับทั้งทั้งที่ได้มาบอกแล้วก็ที่เอ่อไม่ได้มาบอกครับที่ที่เช็คล่าสุดครับก็อยู่ประมาณห้าท่านครับประมาณห้าคน
อื ม ห้าท่าน
ห้า
ครับผม
ค่ะ
อ๋อก็ก็จะมีทั้งคนที่มาล่าแล้วแล้วก็ยังบ่ได้มาล่าแม่นบ่ครับ
แมนครับผม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ได้ได้ข่าวว่าทั้งห้าคนนี่เป็นศิลปินใหม่ที่เข้ามาออดิชั่นน่ะบ่ครับ
อืม
แมนครับผมเป็นเป็นน้องศิลปินที่เขามาออดิชั่นช่วงเอ่อก่อนก่อนเข้าซ้อมนะครับ
อยู่ในกลุ่มอ๋อ ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่
แล้ว
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็กลุ่มที่มาออดิชั่นเนี่ยมีมีมากกว่าห้าคนใช่ไหมคะคือที่ลงนี่ก็คือในส่วนหนึ่ง
มีครับผม
อ๋อค่ะ
ครับเป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับผม
อืม
อ๋อค่ะ
อ่าน้องที่มาออดิชั่นในในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอ่าน้องที่ยังอยู่สานฝันต่อประมาณเนี้ยแต่จะจะยังอยู่คงเดิมครับศิลปินเดิมก็ยังคงอยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้ว
มีเฉพาะกลุ่มครับผมที่น้องลงไปครับ
อ๋อแล้วก็เกี่ยวกับอ่างานเดินสายใช่ไหมที่อ่าที่ปู่วีไลท์อะค่ะงานเดินสายเป็นมีงานแบบอะไรบ้างอะค่ะที่เป็นงานเดินสาย
ครับ
อ๋อครับงานเดินสายของของศิลปินผู้ไทยเนาะเดี๋ยวผมขอขอขอ
ครับ
ค่ะ
อนุญาตเท้าความก่อนอ่างานเดินสายของเรานี่ก็จะเป็นอ่าในส่วนของอ่าหลังจากที่เราเปิดฤดูกาลนะครับก็จะเป็นอ่างานบิ๊กคนทั่วไปก็จะเอิ้นบิ๊กบิ๊กนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอ่ายกตัวอย่างเช่นอาจจะมีผู้จัดผู้จัดเนี่ยมามาจ้างเรามาจ้างเราเพื่อไปอ่าเก็บบัตรประมาณเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นงานบิ๊กหรือว่า อ่าในกรณีเราลงเองในกรณีเราลงเองอย่างเช่นเราเชื่อกับพื้นที่ตรงนี้ครับก็จะไปอ่าไปเก็บบัตรเองประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก่อนของ
ค่ะ
อ๋อ
งานเจ้าภาพครับอันนี้จะเป็นงานเดินสายครับผม
ครับเห็นเห็นบอกว่าจะมีประมาณสิบสิบเอ็ดงานสิบสองงานใช่ไหมแม่นบ่
ค่ะ
สิบเอ็ดงานครับแมนครับสิบเอ็ดงานครับที่เป็นงานรอบผ่างานบิ๊กวีครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้นี่บ่ได้เกี่ยวกับงานยกแม่นบ่ครับที่เห็นเห็นเป็นเป็นประเด็นเนาะเมื่อฤดูกาลที่แล้วใช่ไหม
ครับผม บ่บ่ครับเมื่อเมื่อกี้ที่ที่เป็นประเด็นเนี่ยอ่ามันถ้าถ้าถ้าเว้าเนาะมันมันมันก็สิยาวผมเอาแบบสั้นๆได้ใจความเลยก็คือ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
มันมันก็จะมีงานอ่างานเจ้าภาพมีประปรายครับมีมีปะปนกันไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนเนี่ยมันอาจจะเป็นไอ้ในในในความที่แบบว่าอาจจะแป้วใจ
ครับ
แต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยก็ก็จะพูดอยู่เสมอนะครับในในในทางสอนของผมนะผมก็จะบอกน้องๆบอกลูกๆอยู่เสมอว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดือนแรกทุกๆปีเขาจะเป็นแบบนี้นะในเส้นทางหมอลำอ่าเดี๋ยวเราอ่าลองอดทนอีกนิดนึงเพราะว่าในเรื่องเงินเนี่ยผมก็ให้เบิก
ครับ ครับ
อยู่ตลอดเวลานะครับใครที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับก็คุยคุยกันได้เสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ได้ตายโตไปเลยครับประมาณนี้ครับผม
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับอ่าปีนี้ฤดูกาลนี้คิวงานที่เจ้าภาพจ้างหรือว่าจองเข้ามาแล้วนี่มีประมาณเท่าไหร่ครับคุณโจ้ครับ
อืม
นับล่าสุดผมนับล่าสุดมือเปิดบ้านนี่ร้อยร้อยสี่สิบแปดคิวงานครับอันนี้เป็นงานของเจ้าภาพ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นงานที่เซ็นสัญญานะครับบ่บ่
อืม
ค่ะ
รวมงานบิ๊กบ่รวมงาน
อ๋อ
อ่าที่เฮาไปลงเองครับก็ถือว่า
ค่ะ
ครับ
ได้ผลตอบรับ
อืม
ครับอย่างอย่างดีอยู่ครับเพราะว่าหลังจากเปิดวงมางานจะเข้าเรื่อยๆครับ
กระแสดีเนาะอืม
ครับผม
ค่ะ
เรื่อยๆ
และ
แล้วเห็นว่ามีการอ่าปรับเปลี่ยนสคริปต์
ครับ
โชว์ใช่ไหมคะ
แม่นครับผมปรับเปลี่ยนก็จะพยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้ให้ถูกใจจังจักคนร้อยคนจั่งซี้อยากให้ถูกใจได้จักเจ็ดสิบแปดสิบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ทุกการปรับเปลี่ยนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
ให้ ถูกใจของกลุ่มเอ่อทีมผู้บริหารนำแล้วก็เพราะว่าการปรับแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องมานั่งคุยกันครับนั่งประชุมทั้งครูฝึกทั้ง
ค่ะ
เอ่อในทีมครับทั้งผู้จัดการฝ่ายต่างๆก็ต้องมาคุยกันอ่าผลดีผลเสีย
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ทำเพื่อทุกๆคนประมาณนี้ครับก็จะได้คุยกันกัน
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆครับอันใดดีก็ยังคงไว้อันใดบ่ดีก็เปลี่ยนออกไปครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วอ่าสำหรับศิลปินที่ลงไปนี่ตำแหน่งของเพิ่นเนี่ยครับอ่าสามารถทดแทนได้เลยแม่นบ่ครับหรือว่ามีสะดุดมีหยังบ่ครับ
ครับ ทุกอย่างเนี่ยในการเดินสายบ่ว่าจะเป็นพระเอกตัวหลักหรือนางเอกตัวรองหรือนางเอกตัวหลักนางเอกพระเอกตัวรองทุกหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะทดแทนกันได้เสมอเลยครับเพราะว่า
อืม
standby ไว้เลยอืม
คุยกันมาตั้งแต่สอบแล้วว่าทุกคนเนี่ยต้องต้องต้องเตรียมความพร้อมให้ซึ่งกันและกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่าพรุ่งนี้ใครจะเป็นอะไรไม่สบายไม่มีเสียง
ขาดมามาสายค่ะอืม
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
แม่น
ค่ะ
อ่ะนั่นเนาะประมาณนั้นเนาะ
ครับก็ต้องทดแทนกันได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผมก็อ่ะนั่นเนาะ
ค่ะแล้วเอ่อมีคิวงานมาทางเมืองเลยบ้างไหมคะ
อ่าฮะ โอ้
ทางเมือง
<laughs> อยู่ไกล
แต่เพิ่ง
เลย
อยู่นี่ไงเห็นว่าอยู่ปากชมที่ล่าอ่านคิวงานวันนั้น
ทางเมืองเลยเห็นอยู่ปากชมวันที่
อ๋อ
อืม
สิบสามครับแล้วก็จะมีที่อำเภอวังสะพุงที่
โอ้
อ๋อ
เอ่อทรายขาวครับทรายขาว
ค่ะ
อันนี้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วครับน่าจะ
เดือน
ค่ะ
เดือนเดือนเดือนมีนามั้งครับถ้าถ้าถ้าผมจำบ่ผิดนะ
อ๋อ ครับครับผมผมก็
ค่ะ
แล้วก็มีโทรมาจากนาด้วงครับนาด้วงกับผาขาวแต่อันนี้ท่านถ้าได้เซ็นสัญญาอยู่ครับ
หาโอ อ๋อ ครับผมผมก็หาโอกาสไปรับชมหน้าเวทีอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความยินดีครับหลังเวทีก็ยินดีต้อนรับเสมอครับ
อยากไปเบิ่ง ครับผมอ่าโอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เคเนาะประเด็นตรงนี้ก็คือถือว่าเคลียร์แล้วเนาะ
ค่ะที่ปู่วีออกมา
ก็
ครับ
ไลฟ์ก็พอเข้าใจค่ะในมุมมองของผู้บริหารเนาะเขาก็ต้องปรับ
อืม
ครับ
เปลี่ยนตามสคริปต์แล้วก็ทุกอย่างมีการได้คุยกันล่วงหน้าแล้วแต่ว่า
ครับแมน
ครับ
ทางด้านศิลปินอาจจะน้อยใจแต่ก็
ครับ
ขออนุญาตยอมรับในความเป็นผู้ใหญ่ของพ่อวีเนาะที่แบบ
อือฮึ
ครับ
ให้โอกาสลูกๆกลับมาได้ให้
อืม
ครับ
ถ้าเป็นความคิดชั่ววูบแล้วอยากกลับมาอันเนี้ยเรา
อืมอืม
เราแบบว่าโอ้โหได้ยินแล้วก็คือ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีหลายๆ
อ่า ค่ะ
อ่า
ท่านน้องที่อยู่ในวงก็น่าจะน่าจะทราบดีว่าครูครูเป็นจั่งใดแล้วก็
ค่ะ
แต่ละท่านเป็นจั่งใดครับ <laughs> แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าก็สุดแต่เนาะครับ
แต่ก็เชื่อมั่น ในทีมผู้บริหารค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือได้มีการคิดแล้วก็ไตร่ตรองมาแล้วแล้วก็เขาก็มีการคุยกันล่วงหน้าอย่างที่ปูวีได้บอกเนาะได้แจ้งล่วงหน้าไป
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเด็กๆก็อาจจะมีน้อยใจเหมือนที่ทางด้าน
อือฮึ
ครับ
ผู้จัดการโจ้บอกเนาะว่าอาจจะมีน้อยใจ
ครับ
ครับ
บ้างอย่างนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณโจนะครับผมเป็นกำลังใจให้อ่าหมอลำศิลปินผู้ไทย
ครับ ครับครับครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
ครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ครับ
หมอลำศิลปินผู้ไทยครับเป็นกำลังใจให้ปู่วีด้วยนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
กำลังใจให้บอสมาร์คด้วยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับโจครับดีครับ
ครับขอบพระคุณครั บครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่แหละครับพี่น้องครับก็คือเป็นบทสัมภาษณ์นะครับที่เราได้คุยกับทางผู้จัดการโจ้เนาะผู้จัดการของทาง
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินภูไทนะครับก็ได้เว้าจังซี่แต่เราก็มีการแอบถามก่อนแล้วแหละว่าศิลปินทั้งห้าคนที่ลงเนี่ยคือตอนนี้เอ่ยชื่อได้หรือยัง
ศิลปินภูไทค่ะ อ่า แล้ว ชื่อยัง คือยัง
แต่ก็ยังเรา
ใช่
เรารอดูดีกว่าคือเขาต้องมีประกาศอยู่แล้วพี่น้องครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีใครลงบ้างเพราะว่าตอนนี้เห็นทางคุณโจ้บอกว่ามีทั้งคนที่มาลาแล้วกับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาลาอ่า
ค่ะแล้วทางผู้บริหารเองก็ยังได้ให้โอกาสอยู่นะคะเพื่ออยากเปลี่ยนใจเพราะว่า
อือฮึ
คือคือตอนช่วงแรกก็อย่างที่ทางด้านปู่วีได้บอกเนาะก็ได้มีการตกลงกันแล้วนะว่าในหนึ่งเดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าหลายคนนะคะที่อ่า ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก็เข้าไปดูไลฟ์เต็มๆได้แล้วจะกระจ่างนะคะว่าอะไรยังไงเนาะเพราะว่าในส่วนของผู้บริหารแทบไม่อยากจะออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าด้วยกระแสที่ถ้าไม่ออกมาพูดเลยอย่างเงี้ยกระแสลบนี่ไปทางที่วงแน่นอนนะคะทางผู้บริหารแน่นอนก็เลยได้ต้องออกมาพูดในมุมของผู้บริหารแล้วก็ยังมอบโอกาสให้ลูกๆนะคะถ้าเปลี่ยนใจก็กลับมาได้
ครับ ครับ อืม ครับ อืมแม่น อืม
ยินดีต้อนรับตลอด
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นกระแสข่าวที่คนกำลังสนใจอยู่ในช่วงนี้เลยก็
ค่ะ
คือตอนแรกมันเป็นแค่เป็นข่าวลือจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยว่า
อ่า ค่ะ
ศิลปินเนี่ยแห่ลาออกคำว่าแห่นี่ก็คือหลายคนถึงจะเรียกแห่อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็พอนั่งฟังสรุปในประเด็นไลฟ์ของปู่วีเนาะอ่ะที่เราฟังวันนี้ในในเพจอ่าวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยนะครับก็มีคร่าวๆประมาณว่าประเด็นแรกก็คือนี่แหละเรื่องงานนี่แหละเรื่องงานเขาเรียกว่าเดินสาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะอาจจะได้ไม่ได้ค่าตัวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ซึ่งก็ จะเป็นในช่วงส่วนของเดือนแรกหลังจากเปิดวงก่อนที่จะไปรับงานเจ้าภาพแต่ว่าถ้าเป็นงานเจ้าภาพเนี่ยปู่วีบอกว่าจ่ายเต็มเต็มตลอดอ่าแล้วอย่างเมื่อกี้ผู้จัดการโจ้บอกว่าอย่างใครมาเบิกก่อนก็ให้เบิกได้ตลอดเลยนี่แหละพี่น้องครับอืม
ค่ะ ได้เต็มนะ ค่ะ ค่ะ อ่าจะเบิกล่วงหน้าฉุกเฉินจำเป็นเงี้ยก็เบิกล่วงหน้าได้แต่ก็ในมุมของศิลปินเนาะเขาอาจก็จะแบบ
ครับ อืม
อ่าอาจจะแบบน้อยใจในส่วนนี้แต่ก็
ครับ อ่า
ถึงแม้จะรู้กฎแหละแต่ก็น้อยใจเนาะอ่ะ
อือฮึ อืมแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือปู่วีก็คือตั้งข้อสงสัยเหมือนนี่ว่าหรืออาจจะน้อยใจว่าเรามีการตัดโชว์ด้วยออกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีโชว์อย่างอ่า
ค่ะ อ่า อัปสรา
อัปสราอืม
บนฟ้าค่ะ ซึ่งโชว์ไหนถ้า
แล้วทีนี้ซึ่งโชว์เนี้ยก่อนหน้านี้ได้มีโชว์แล้วทีนี้ก็ถูกอ่าแฟนคลับเนี่ยคอมอ่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์เข้าไปเยอะแยะมากมายติชมเข้าไป
complain complain เข้าไปค่ะ ค่ะ
ถึงว่ายังทำไม่ถึงนะต้องอลังการกว่านี้นะอะไรเงี้ยซึ่งปู่วีเองก็ได้เห็นในประเด็นประเด็นตรงเนี้ยก็เลยคิดว่าเออเออ
อ่า ค่ะ
เราอาจจะยังทำไม่ถึงจริงปู่วีก็เลยน้อมรับตรงนี้ก็เลย
ค่ะ ปรับเปลี่ยน
ขออนุญาตปรับเปลี่ยนตัดโชว์ตรงนี้ออกแล้วซึ่ง
ค่ะ
อ่าอะไรอย่างนี้มี
คือคือต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับอ่าวงการหมอลำในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไปแสดงตามสถานที่ต่างๆหรือว่างานต่างๆเนี่ย
หรือเปล่าอืม อือฮึ ครับ
สคริปต์โชว์เนี่ยถ้าตรงไหนที่ยังไม่ดีเขาก็แก้ไขเนาะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะคะก็จะปรับเปลี่ยนกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่า
อืม ครับ
อ่างานที่รับมอบหมายอย่างเช่นลำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงได้ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ยังมีบทบาทคือไม่ได้ลดบทบาทแต่เพียงแต่ว่าถ้าสคริปต์ไหนโชว์ไม่ได้คือเอาง่ายๆพี่น้องถ้าจ้างมาห้าร้อยแล้วเต้นแค่ร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้อง
ครับ อืม ครับ อืม
ปรับเปลี่ยนตามส step เนาะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเหมือนแดนเซอร์
ครับ อืมประมาณนั้นเลยครับพี่น้องครับเนาะ
เออ เฮ็ดดีก็ได้ดีพี่น้องเอาไป
อืม
อ่า
คือเหมือนที่สาวสีพูดเมื่อสักครู่เนาะ
ค่ะ
เรามีโอกาสแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับที่จะได้รับโอกาสที่จะมีโอกาสแบบนี้
ค่ะ
อ่า แต่ว่าหลาย
แล้ว
ๆ คนน่ะก็อาจจะมีความฝันคล้าย ๆ กันกับเรา คืออยากเป็นศิลปิน
ค่ะ
อยากเป็นหมอลำ อยากเป็นคนดัง
อยากเป็นดาว
อ่า อยากเป็นดาว แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสแล้ว เราได้รับโอกาสตรงนั้นแล้ว อยากจะให้เราเก็บโอกาสตรงนั้นไว้ คว้าไว้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งท้อ
อย่าเพิ่งท้อเพิ่งเริ่มเอง
กว่าคนจะดังได้พี่น้องครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้จะดังได้ อันนี้คือมีไม่กี่คนหรอกที่เข้ามาอยู่ในวงการแล้วดังเพียงชั่วข้ามคืนอันนี้ก็คือเป็นกรณีพิเศษไป
ใช่ ก็น้อย
อันนี้คือส่วนน้อยอ่า
อ่าก็ส่วนน้อย
แต่ก็มี แต่เป็นส่วนน้อย
มีค่ะ
แต่หลาย ๆ คนก็เหมือนกันครับ ที่อยู่มาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว มาดังตอนที่แบบว่า อันนี้ก็มี
ช่วงจังหวะชีวิต
ด้วย ด้วยจังหวะชีวิตใช่ครับ
อ่าแล้วก็ความพยายามที่ไม่เคยแบบย่อท้อเนาะ
อืม ครับ
ก็อย่างนี้ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นเองนะคะเพิ่งเปิดฤดูกาลมาแค่หนึ่งเดือนนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะโชว์ความสามารถเยอะแยะมากมายตัดอ่าเพลงสคริปต์เพลงนี้ออกไปก็จะมีเพลงใหม่เข้ามาฉะนั้นแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ
เราก็ทำศักยภาพในตัวเราเนี่ยดึงมันออกมา
ครับ
ดึงมันออกมาให้ผู้บริหารได้เห็นนะคะแล้วเขาก็จะจัดโชว์ให้เราเองตามความสามารถเลย
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะ ยังไงก็คือฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ ทางวงหมอลำศิลปินภูไท ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อวีระพงษ์วงศิลป์นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ่า บอสมาร์คด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าที่ออกไป ห้า คน ตอนนี้ออกไปทีเดียวเลยนะ
ค่ะ
ห้า คน พร้อมกัน
ค่ะ
ย้ำว่าไม่มีผลกระทบใด ๆ ต่องานแน่นอน ต่อการโชว์แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาได้มีแพ
ค่ะ ก็มี
แพลนไว้แล้ว
แผ่น
มีคนสำรองตัวอ่า
สำรองอ่าค่ะ
มีคนแทนไว้หมดทุกตำแหน่งแล้วนะครับผมอ่า
ใช่ค่ะก็
เพราะฉะนั้นเจ้าภาพก็ไว้ใจได้เลย สบายใจได้เลยคร
ค่ะสบายใจได้เลยัค่ะ
บอ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณคลิปสิ อ่า สัมภาษณ์นะครับ จาก
ผู้จัดการโจ
ผู้จัดการโจ้ ผู้จัดการศิลปินภูไทด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ